ในเวลาที่ คนที่เรารักกำลังหลับไหลอยู่ นะฮะ ในเวลาที่ ลูกหลานของเรานะครับกำลังพักผ่อนหลับไหลอย่างสบายแต่พวกเราไม่เคยหลับ
นายสุทัศน์ สุวรรณ ผู้ช่วยผู้บังคับกองร้อยชรบตำบลนากอก ได้นำกำลังชรบ 23 หมวด จำนวน 200 กว่านาย เพื่อดำเนิน ปฏิบัติหน้าที่ในการปักธง เพื่อเป็นสัญลักษณ์และชัดเจนสร้างความมั่นใจให้กับ คนชรบ ในพื้นที่ตำบลนากอก ในครั้งนี้นับว่าเป็นเกียรติที่ท่านผู้บังคับกองพันได้เดินทางมาร่วมปฏิบัติการในการปักธงด้วยตนเอง พวกเรากองร้อยชรบมีความซาบซึ้ง และพร้อมปฏิบัติหน้าที่ ในการรักษาความสงบความปลอดภัยของหมู่บ้าน
ข้าพเจ้า จะไม่ข่มเหงประชาชนคนไทย
จะไม่ข่มเหงประชาชนคนไทย
ผู้สุจริตโดยเด็ดขาด
ผู้สุจริตโดยเด็ดขาด
ข้าพเจ้า
จะ
เป็นผู้เสียสละ
จะเป็นผู้เสียสละ
มีระเบียบวินัย
มีระเบียบวินัย
เชื่อฟัง
เชื่อฟัง
และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
อย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัด
กองร้อยชุดรักษาความปลอดภัยตำบลนากอก ก็ถือเป็นกองกำลังสำคัญ เป็นเรี่ยวเป็นแรงของอำเภอในการที่จะปฏิบัติภารกิจร่วม ปัจจุบันกับเมื่อ 6 เดือนที่แล้วเนี่ย มันต่างกันอย่างเห็นได้ชัด พวกท่านพิสูจน์ทราบได้ด้วยตัวเอง ว่า ยาเสพติดมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือแนวทางที่เราเดินมา มันสามารถช่วยบรรเทา ความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนที่มีลูกหลาน เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีลูกหลานหลงผิด ไปเป็นทาสของยาเสพติด ซึ่งผมเชื่อว่า ครอบครัวที่มีสมาชิกในครอบครัว ตกไปเป็นทาสของยาเสพติดนี้ นะครับ คงไม่มีครอบครัวไหนมีความสุข คงไม่ต่างอะไรกับตกนรกทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้น ความเสียสละของพวกท่านคือความหวัง ของคนตำบลนากอกที่อยากจะเห็น ปัญหายาเสพติดมันหมดไป นะฮะตอนนี้เราก้าวมาถึงขนาดว่ามันลดลงเบาบางลดลงเป็นครึ่งหนึ่ง นะเมื่อเทียบกับ6 เดือนที่แล้วกับวันนี้ นะแต่เราจะเดินหน้าตามมาตรการนี้ต่อไปเราจะเสียสละช่วยกันต่อไปเพื่อจะให้พื้นที่ตำบลนากอกเราเป็นตำบลสีขาวปลอดยาเสพติดให้ได้ มันจะปลอดยาเสพติดไม่ได้เลย ถ้า ขาดซึ่งความเสียสละของทั้ง200ชีวิตที่ยืนอยู่ตรงนี้ ผม ในนามผู้บังคับกองพันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอำเภอศรีบุญเรือง ต้องขอขอบคุณ ในความเสียสละและทุ่มเท ของพี่น้องชรบ ทุกนายและขอให้การปฏิบัติหน้าที่ ของทุกนายกำลังพลทุกนายนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ดังนั้นนะครับการทำหน้าที่ ในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานหรือเป็นเจ้าพนักงานนั้น นะครับขอให้รำลึกเสมอว่า เราจะต้อง เป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับพี่น้องประชาชน
หลังจากเมื่อเดือนที่แล้ว อำเภอศรีบุญเรืองได้ ทำพิธี สวนสนามและปฏิญาณตนของกองพันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน อำเภอศรีบุญเรืองนะครับในวันนี้นะครับทางกองร้อยชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลนากอกนะครับก็ได้ ทำพิธีปฏิญาณตนนะครับแล้วก็ปักธงประจำกองร้อยนะครับหน้าที่ ทำการกองร้อยชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลนากอกนะครับซึ่งวันนี้นะครับ เรามีกำลังพลนะครับมาร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นนะครับ จำนวน300นายนะครับ กองร้อยชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลนากอกนะครับถือว่าเป็นกองร้อยที่มีขนาดใหญ่นะครับเนื่องจาก มีกำลังพลเยอะสุดนะครับในบรรดา12กองร้อยของอำเภอศรีบุญเรืองนะครับวันนี้ ก็ ทางท่านกำนันนะครับในฐานะท่านเป็นผู้ช่วยผู้บังคับกองร้อยนะครับก็ได้มีการ รวมพลนะครับเพื่อทำพิธีปักธงและก็ให้ชรบทุกนายนะครับได้กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนนะครับว่าจะทำหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเสียสละและทุ่มเทครับ